สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมีโอกาสได้มาลงพื้นที่ยัง วัดเขาบรรจบนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี จะเห็นได้ว่าที่วัดเขาบรรจบแห่งนี้นะครับมีโฮมสเตย์มีชุมชนท่องเที่ยวที่เป็นต้นแบบและก็มี ชุมชนท่องเที่ยวบ้านทุ่งเพนนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมนะครับของเขาบรรจบแห่งนี้ จากด้านนี้ขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นว่ามีวัดเขาบรรจบอยู่ซึ่งเป็นวัดสายป่านะครับสายวิปัสสนาธุระพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาวิปัสสนาธุระนะครับและวัดเขาบรรจบแห่งนี้ครับก่อตั้งขึ้นด้วยบารมีของพระวิสุทธิยานเถระหรือหลวงปู่สมชายทิตวิริโยวัดเขาสุกิมนะเป็นที่สาขาแห่งที่เก้านะครับของวัดเขาสุกิมนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับมีน้ำตกนะเขาบรรจบไหลผ่านนะมีทัศนียภาพที่สวยงามบรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสายวิปัสสนาธุระท่านผู้ชมตามผมมาด้านนี้เลยนะครับไปชมเสนาสนะวัดกันครับเชิญครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับพระอาจารย์ดำรงธรรมทินโนวัดเขาบรรจบนะครับจากกราบนมัสการถามพระอาจารย์นะครับจุดที่เรายืนอยู่ด้านนี้เอ่อเรียกว่าอะไรครับผม
พระอันนี้เป็นพระแม่ธรณีเบียบบีบมวยผม
ครับผม
ญาติโยมเข้ามาสร้างไว้ให้เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็
อ๋อ ครับ
มา สร้างถวายไว้ให้ตามความเชื่อและ
ครับ ครับตอนที่พระพุทธเจ้าจะอ้างเอาบารมีสามสิบทัศก่อนที่ตรัสรู้นะครับผม
ศรัทธาของเขา ตรัสรู้ ครับ
แล้วพระประธานด้านนู้นนะครับ เป็นปาง พุทธลีลา
อ่า
ครับผมอ๋อนะครับเป็นปางพุทธลีลานะครับ เดี๋ยวกล่าวนมัสการพระอาจารย์นำชมเสนาสนะ
อ่าได้
ภายในวัดเขาบรรจบนี้พระอาจารย์ครับนมัสการครับครับครับนิมนต์ครับ
อ่า นี่เชิญ
ท่านผู้ชมครับต้นไม้ที่วัดเขาบรรจบนี้จะเห็นพระอาจารย์ครับต้นใหญ่มากเลยนะครับอาจารย์
อันนี้ไม้ปลูกทั้งนั้น
ไม้ปลูกเลยครับอาจารย์โอ้สวยงามมากเลย
ฮะ ปลูกสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีอ๋อ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ ครับอาจารย์ด้านนี้ดอกต้นออกสวยใช่ครับอาจารย์
อืมอันนี้สวย
ต้นต้นอะไรฮะอาจารย์
นี่ต้นอ่าสาวสันทราย
อ๋อมาจากทางเหนือไหมอาจารย์
<laughs> พื้นครับจากไหนแล้วชื่อจะชื่อเหมือนทาง
ดูครับท่านผู้ชมครับ ทางทางเหนือเนาะสาวสันทรายครับผมสวยงามมากนะครับ
ทางเหนือนะ สวย
อาจารย์นิมนต์ครับ พระอาจารย์จุดที่เรายืนอยู่นี่คือศาลา
ศาลาหลังแรกของที่วัดเลยเป็น
อ๋อ
สร้างจากไม้มะค่าตั้งแต่
ครับหมายมาคาดข้างหลังนะศาลากรรมฐาน
ตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ ครับ
ของท่านหลวงปู่
ชื่อของหลวงหลวงปู่หลวงปู่สมชายเลย
อ๋อทิตาวิริโยครับผม
สร้างถวายตั้งแต่
ป้ายด้านหน้าคือพระมหาเถระรูปใดครับอาจารย์
อ่าเป็นหลวงปู่มั่น
อ๋อ ภูริทัตโต
หลวงปู่มั่นปุริสโธแล้วก็
ครับ ท่านพระวิสุทธิ
หลวงปู่สมชาย
อ๋อพระวิสุทธิยานเถร
พระวิสุทธิยานเถระ
ครับ ท่านพระวิสุทธิยานเถรหรือหลวงปู่สมชายท่านมาริเริ่มก่อตั้งวัดเขาบรรจบเนี่ยเมื่อปีพศอะไรครับอาจารย์
ตามประวัติก็ปีสองพันห้าร้อย
ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะอ๋อครับผมถือ
ให้พระ
ถือว่าเป็นวัดป่าที่สัปปายะเหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมมากเลยครับ
ครับ สงบร่มเย็น
ครับผม ที่วัดเขาบรรจบแห่งนี้นะครับมีพระอาจารย์ครับมีต้นไม้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพราะว่าในพระภัทรกัปของเรานี่มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่นี่มีต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมครับอาจารย์
มีต้นพระเจ้าห้าพระองค์ต้นใหญ่
อ๋อ ต้นใหญ่เลยฮะเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์
ต้นใหญ่แปดคนโอบ
แปดคนโอบเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันครับท่านผู้ชมครับ ลอดประตูพญาไม้มงคลครับอาจารย์ต้นสมพงษ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะฮะ นิมนต์พระอาจารย์นำชมกัน กันครับ
นี่เข้ามาทำกิจกรรมเป็นลุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี
ครับ อ๋อ ลุกขมรดกครับ โอ้ครับอาจารย์ชมต้นนี้หน่อยครับ เอ่อต้นใหญ่เหลือเกินล้มนะครับต้นนี้คือต้นอะไรครับอาจารย์
ต้นยางแดง
ต้นยางแดงนะครับโอ้โหท่านท่านผู้ชมครับมาดูต้นยางแดงนะครับที่ วัดเขาบรรจบแห่งนี้ครับเป็นไม้ที่ตรงมากครับยาวกว่าห้าสิบเมตรนะครับอุดมสมบูรณ์มากเราดูท่านผู้ชมครับยาวสวยมากเลยนะครับ
ใหญ่ยาว
ประตูนี่คืออะไรครับ
ประตูสวรรค์เขาเรียกประตูสวรรค์ประตูเข้ามาเป็นประตูเดิมทางเข้าวัดเดิม
อ๋อ ครับ โอ้ทางเข้าวัดเดิมครับอ๋อ
เหมือนเข้ามาสู่ พระธรรมเพื่อดึงตัวเองให้ถึงสวรรค์อะไรประมาณนั้นนะ
พระธรรม อืม ครับ
เป็นประตูสัจธรรม
ครับท่านผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือประตูสวรรค์หรือประตูสัจธรรมทางที่จะเข้ามายังวัดเขาบรรจบแห่งนี้นะครับเหมือนกับเข้ามาสู่อีกโลกหนึ่งนะครับมาเป็นความจริงของชีวิตครับซึ่งผ่านต้นไม้ที่ใหญ่มากนะมโหฬารอลังการมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่มนต์ครับอาจารย์พระอาจารย์ครับต้นอะไรครับนี่ใหญ่มากเลยครับอาจารย์
อันนี้เป็นต้นต้นสมพงษ์ครับ
โอ้ต้นสมพงษ์นะฮะ
หรือบางถิ่นก็เรียกสะพุง
ครับในจันทบุรีนี่มีกี่ต้นครับอาจารย์
อ๋อก็มีหลายครับมีหลายต้นเพราะมันเป็นไม้ไม้เนื้ออ่อน
โอ้ ไม้เนื้ออ่อนครับ
ก็เลยไม่โดนโค่น
อ๋อ
นะ นะ
แต่ใหญ่โตมากเลย
อ่าใหญ่แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นคู่ด้วยนะ
ครับ อ๋อครับผม
กลายเป็นสมพงษ์คู่เงี้ยคู่สมพงษ์อะไรเขาตามตำรา
อ๋อสมพงษ์จะเป็นคู่อ๋อคู่สมพงษ์ ครับ
เขาจะพากันมาลอดมา
อ๋อครับ เป็นลูกขมรดกของแผ่นดิน
ได้ลงลงบันทึกเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินของจังหวัดจันทร์
ครับ ใต้ร่มพระบารมี
ใต้ร่มพระบารมีของจังหวัดจันทร์นี่มีอยู่สองต้น
ครับ
ที่วัดเขาบรรจบคือต้นนี้
ต้นนี้
แล้วก็ที่น้ำตกเขาสอยดาวเป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อครับ
ใหญ่
งั้นพระอาจารย์
เหมือนกันแต่ตรงนี้ก็จะมีห้าพระองค์ใหญ่เหมือนกันแต่เข้าถึงง่าย
เอางั้นพระอาจารย์พาไปดูต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หน่อยครับ
อ่า อ่าครับ
นิมนต์ครับ ตอนนี้ครับเราจะถึงแล้วครับนี่ฮะอีกห้าเมตรเองนะครับต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับคือพระพุทธเจ้าในพระกัปของเราเนี่ยท่านผู้ชมครับมีห้าพระองค์ก็คือพระกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปและโคตโม และพระศรีอริยเมตไตรซึ่งท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลนะครับ ท่านผู้ชมครับที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็คือต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่มากครับ นะครับสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ลูกที่ผมเก็บที่พื้นได้สักครู่หนึ่งนะครับและนี้ที่พระอาจารย์ให้มามีการลงรักนะครับปิดทองจะสวยงามนะครับมีความแตกต่างกันนะครับคือในพระธกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยกันนะครับสวยงามมากครับ ครับนมัสการถามพระอาจารย์ครับสะพานที่เรายืนอยู่ตรงนี้ชื่อว่าสะพานอะไรครับ
ก็ตั้งชื่อเป็นสะพานข้ามโอคะสงสาร
โอ้ครับข้ามโลกข้ามอยู่ในเขต
อ่า
อุทยาน
ที่ที่ตรงนี้ที่เรียกว่าวัดเขาบรรจบก็เพราะว่าเป็นฝั่งนี้เป็นเทือกเขาสอยดาว
ซอยดาว
มาบรรจบกับเทือกเขาคิชกูฏ
คิชกูฏอ๋อเขาบรรจบอ๋อ
ก็เลยเรียกว่าเขาบรรจบ แล้วก็มีลำธารตรงกลาง
โอ้มีลำธารมีน้ำตกโอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับอาจารย์สวยงามมากทีเดียว
สะพานนี้ก็จะข้ามไป ที่ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมฝั่งโน้นทำสะพานข้าม
อ๋อ อ๋อฝั่งโน้นได้ด้วยโอเค นมัสการถามท่านพระอาจารย์ดำรงนะครับแผ่นอิฐสี่แผ่นนี้ไว้สำหรับอะไรครับอาจารย์ตรงนี้
อันนี้เป็นที่นั่งกรรมฐานสำหรับนักศึกษาพระนักศึกษาจะมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่นี่
อ๋อ อ๋อ ก็นั่งปฏิบัติตามจุดต่างๆนี่เลยเนาะ
ฮะ มีหลายจุดทั่วฝั่งนี้จะเงียบสงบ
อ๋อทั่วทั่ว อ๋อติดติดน้ำตกด้วยนะทัศนียภาพสวยงามเลย
ติดน้ำ ไม่มีนักท่องเที่ยวมารบกวนเป็นที่สัปปายะ
อ๋อครับ ครับผมอาจารย์ โอ้ดูเครือไม้เนาะ เนี่ยเหมาะแก่การนั่งสมาธิ
ครับ
ฝึกกรรมฐานมากเลย
เป็นของนักธรรมโทกับนักธรรมเอก
อ๋อครับ
ของมหาวิทยาลัยมกุฏ
ครับผมครับมาเป็นนี่ทุกปีใช่ไหมอาจารย์
อ่าทุกปีก็เพิ่งเว้นไปสองปีนี่แหละ
อ๋อ อ๋อครับ อาจารย์ครับนมัสการถามจุดที่เรายืนอยู่นี้คืออุโบสถใครเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างครับอาจารย์
ก็เป็นหลวงปู่สมชายครับสร้างเป็นอุโบสถหลวงปู่สมชายเป็น
อ๋อ หลวงปู่สมชาย ครับ
ทีแรกก็สร้างเป็นศาลา
ครับ
เป็นศาลาหลังใหญ่แล้วก็ปรับมาเป็นโบสถ์ต่อมา
อ๋อครับศิลปะ ลวดลายเป็นยุคยุคไหนฮะศิลปะทาง
ศิลปะในเป็นศิลปะไปทาง
ล้านนาไหมอาจารย์อ๋อทางล้านนานะครับ
ทางล้านนาครับ เป็นผสม
ครับ แล้วพระประธานประจำอุโบสถอาจารย์
เป็นพระประธานปางมารวิชัย
เป็น อ๋อมารวิชัยนะ
มารวิชัยชื่อชื่อองค์พระเนกาพระ พระพุทธจันโท
ครับพระพุทธจันโทครับครับท่านผู้ชมครับที่เราได้ยืนอยู่จุดนี้ก็คืออุโบสถของวัดเขาบรรจบนะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับก็ศิลปะด้านในเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
อืม
ตอนนี้กับผมนาวาตรีพรพยนต์เลื่อนรัตน์นะครับได้มาอยู่กับหลวงปู่คานตุลธรรมโมหรือนามเต็มๆของหลวงปู่นะครับ
อืม
พระครูธรรมธรบุญคานตุลธรรมโมนะครับเจ้าวาดวัดเขาบรรจบซึ่งท่านได้ชม ทัศนีรมณียสถานของวัดเขาบรรจบไปแล้วนะครับโดยดรศิรวัฒน์นะครับ ก็ขอกล่าวนมัสการหลวงปู่บุญคานด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับเป็นพิเศษนะครับ
อ่าเป็นไรจ้า
ขออนุญาตถามหลวงปู่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อืมอืม มันจะเข้าเนี่ยจะเข้าเจ็ดสิบแล้วนะ
ครับ
อืมนั่นเข้าเจ็ดสิบแล้ว
เข้าเจ็ดสิบ
อืม
นะครับพรรษาเท่าไหร่แล้วครับ
สามสามสิบหก
พรรษาอายุเจ็ดสิบพรรษาสามสิบหก
อืม
ครับหลวงปู่เนี่ยผมจำได้จำได้ว่าตอนที่มา
อืม
เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะหลวงปู่อยู่องค์เดียว นะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะกราบเรียนถามหลวงปู่ว่ามาอยู่ที่เขาบรรจบเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
อืมแล้วก็ชุดหลังเนี่ย สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีมากกว่ามั้งหลวงปู่
อืม มันจะน่าจะกว่าเนาะ
<laughs> มากกว่าแล้วมั้ง
เพราะ ทำกุเข้ามาประจำ
ครับ
สามสิบปีนะ
ครับครับ
สามสิบปีแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
สามสามปีก็ไม่ได้มาแล้วอืม
ครับ แล้วที่มาเนี่ย
อืม
มาได้ยังไงครับ
ก็ เขาเรียก คือเขาจะกินมานะ
ครับ
มันเป็นพระเขาจะกิน เราเขาจะกิน ตัวเล็กก็ออกธุดงค์ออกไปอยู่ตามสาขาวัดนู้นบ้างวัดนี้บ้างตามเรื่อง
อ๋อ
หลายวัดนะ
ครับ
อืมไปแทนตุ่มบ้างไปตอนหลังมาเขาใช้ดาวเหนือ
ครับ
ดาวเหนือก็ลงไปอีสาน
ครับ
อีสานทางนี้ก็ ทางวัดก็ไม่มีใครอยู่พระเจ้าอาวาสท่านก็ สิกขาลาเพศไป
อ๋อก่อนก่อนหลวงปู่มานี่มีมีอยู่องค์หนึ่งแล้วนะฮะ
อ่ามีอยู่ แต่ว่าช่วงระยะหนึ่ง อาตมาเป็นขององค์ที่สี่นะที่สี่
อืมครับครับครับ
ที่สี่ ตอนนั้น สิกขาลาเพศไปไม่มีใครอยู่ดูแล แต่นี่จะมีงานประจำนะ ก็เลยต้องลงมา ดูแลทางนี้ทางวัดใหญ่ลงมาดูแลทางนี้
ครับผมครับผม
อืม
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเราไป ถ่ายทำ วัดในสาขาวัดเขาสุกิมหลายหลายวัด ครูบาอาจารย์ที่อยู่ประจำแล้วก็ดูแลวัดเนี่ยจะเป็นที่เหมือนอย่างที่หลวงปู่พูดนะครับ เมื่อไม่มีคนดูแล นะวัดที่ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่สมชายได้ สร้างได้วางหลักฐานไว้ให้คณะศิษย์รุ่นหลังๆก็ช่วยกันรักษาต่อน้องหลวงปู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออนี่หลวงปู่มีทายาทหรือยังครับ ทายาทที่จะอยู่ดูแลต่อจากหลวงปู่อะ
น้องก็มีช่วงระยะนึง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ที่ทางก็ สี่ห้าลูกนะ
<laughs> มีแววสักองค์ไหมฮะสี่ห้ารูปเนี่ย
ก็ดูน่าจะอยู่นานหน่อยมั้งอย่างนั้นนะ
<laughs> ครับผม
ก็ ขอนิมนต์ให้อยู่นานๆนะที่กำลังศาสนา
นิมนต์นิมนต์ให้อยู่นานๆนะครับ
อืม อ่าที่กำลังศาสนา
หลวงปู่อยู่องค์เดียวยังอยู่ได้
อ่า อ่านี่
อยู่องค์เดียวยังอยู่ได้กี่ปีครับที่อยู่องค์เดียวอะ
คือตรงนี้นะ หลายปีแล้วนะ
หลายปีเหมือนกัน
อืม
มาอยู่นี่บิณฑบาตลำบากไหมครับ
ครั้งแรกก็ลำบาก
ครับ
เพราะมันยังไม่เจริญถนนหนทางลำบาก
อ๋อสมัยนั้นยังไม่มี
อืม
โฮมสเตย์ยังไม่มีรีสอร์ท
ยังไม่มีไม่มี บ้านคนก็หา
ครับ
มีบ้านที่หลังคาโรงเรียน
จากวัดนี่เดินไปถึงไหนครับ
ถึงทางโค้งตรงนู้นนะทางทางนี่ลงยาว
ทางโค้งโค้งโค้งวัดทุ่งเพนเลยนะ
มันเพลงกับเพลงเพลง
โอ้สาธุสาธุนี่ถ้าไม่
อืม ไปมาประมาณ
มีคุณธรรมขั้นสูงจริงๆแล้วเนี่ยคง
อืม
ไม่อยู่เนาะ
เออประมาณห้าหกกิโลนะโดยประมาณนั้นประมาณนั้นนะอืม
<laughs> แล้วมีโยมตามมาอุปถากดูแล ช่วยบ้างไหมครับ
จะมีบ้าง อืมโยมมา
อืม
ดูแลตอนเช้าถวายอาหารตอนบ่ายตอนบ่าย
ครับผมครับผม
อืม
ครับ นี่แหละคือครับพระปฏิบัติพระวัดป่าป่าจริงๆนะครับไม่ใช่ป่าโรมณียสถาน
อืม อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนปัจจุบันนี้นะครับสมัยที่หลวงปู่มาอยู่องค์เดียว ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยความ เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์คือหลวงปู่สมชายที่ตาวิริโยแห่งวัดเขาสุกิม หลวงปู่คานท่านก็ดูแลที่นี่มาโดยตลอดนับสิบสิบปีนะฮะ
อืม
ทุกวันนี้เหงาไหมฮะหลวงปู่
ก็ไม่เหงา
ไม่เหงา
อ่า
<laughs> มีคนมาไม่ขาดสาย
สบายสบาย อ่าทำใจสบายสบาย
นะครับ ครับผมครับผม
อายุภาษาของมา
หลวงปู่ครับการปฏิบัติธรรม
คน
ที่หลวงปู่ยึดเป็นแนวเป็นหลักสำหรับตัวหลวงปู่เองเนี่ย มียังไงบ้างครับพอที่จะขยายให้ลูกหลานได้ฟังบ้างไหมครับ
มาก็ แม่ก็ เน้นเรื่องศีล
ครับ
ศีลก็พอสมควร ศีลสมาธิปัญญามันที่เรา ว่ากันที่รู้เข้าใจกัน
ครับ
งานแบบที่ไป ใช้บำเพ็ญภาวนาให้สติควบคุม
ครับ
หยิบของวางของจะเดินอะไรต่างๆนั่งก็ไม่หายใจทิ้งไว้นะภาวนาตลอด
อ๋อ อ๋อ
แต่คนไม่เขาคนไม่รู้ก็จะไม่เข้าใจพระทำอะไรมา ชีวิตของพระ มันเน้นเรียนภาวนากัน เขาไปกินนะ
อืม
ตอนนั้นไปกราบหลวงปู่จะเน้น กราบนั่งหายใจทิ้งไม่ได้ต้องคนระวังนะ อืมท่านรู้ท่านรู้หลายๆอย่างหลวงปู่ใหญ่
อ๋อ
คิดไม่ดีทำไม่ดีท่านจะเตือนท่านเชียร์ นั่งหายใจทิ้งไม่ได้
ครับครับครับ
โจเททันที อืม
เอ่อพวกเรานี้ฟังให้ดีนะครับอย่านั่งหายใจทิ้ง
อืมหายใจกับพุทโธพุทโธภาวนาตลอด หยุดเดินกับภาวนาในตัว พุทโธพุทโธต่อ
อืม
หยิบของทำงานทำการอะไรต่างๆให้คุมมีสติ
อืม
ต่างๆมันจะทำงาน มันสมบูรณ์แล้วโอ้มันหลายๆอย่างที่เราจะจะสัมผัสนะ
ครับผมครับผม
ต้องทำด้วยตัวเองนะ
ครับ
ไม่ทำก็ไม่รู้นะต้องลองปฏิบัติดู
ครับท่านผู้ชมครับหลวงปู่บอกว่า
อืม
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่หลวงปู่ได้สัมผัสจากการภาวนา แต่หลวงปู่เล่า
อืม
ไม่เป็นเล่าไม่ได้
อืมไม่ได้
<laughs> แต่แต่เชื่อว่าถ้าทำตามนี้
อืม
ตามนี้ก็จะได้เห็นด้วยตนเอง
ได้ผลได้
ใช่ไหมครับ
ได้ผลแน่นอน
ครับผม ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลาที่ผมจะได้อยู่กับหลวงปู่นั้นไม่ไม่มากนักนะครับ
อืม
ก็สุดท้ายนี้ขอพรจากหลวงปู่ครับ
อืม
พรนี้ไม่ได้ให้เฉพาะพวกผมที่นั่งมาทำงาน
อืม
ในรายการนี้นะครับหมายถึงผู้ชมของ ช่องสิบเอ็ดกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศนะครับ
ยะถาวลีวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถามณีโชติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังอุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนที่ คณะถ่ายทำของเราจะเดินทางมาถึงวัดเขาบรรจบนะครับผมก็ได้เล่าโดยย่อๆให้ให้คณะถ่ายทำได้ฟังนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นโรมณียสถานเป็นพุทธอุทยานจริงๆแล้วก็มี หลวงปู่นะครับ หลวงปู่คาน เป็นประธานสงฆ์เป็นเจ้าวาดอยู่ณที่นี้อยู่มานานหลายสิบปี นะครับเมื่อได้รับบัญชาจากหลวงปู่สมชายทิตวิริโยหลวงปู่ก็เสียสละทุกอย่างอยู่รักษาวัดอยู่ดูแลวัด สิ่งก่อสร้างที่สวยสดงดงามที่ท่านเห็นก็ดีต้นไม้ใหญ่ๆที่มีอยู่รอบอุทยานแห่งนี้ก็ดีนั้นเกิดจากบารมีของหลวงปู่ที่ไม่ให้ใครมาทำร้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้หลวงปู่สร้างเองบ้างหลวงปู่สมชายสร้างให้บ้างก็จึงเป็นสถานที่อันน่ารื่นรมอย่างยิ่งนะครับ สุดท้ายของรายการนี้กราบขอบพระคุณหลวงปู่คานเป็นอย่างสูงยิ่งแล้วก็ บุญพรที่หลวงปู่ได้ให้แก่พวกเราทุกคนนั้นก็คงจะทำให้พวกเรามีความสุขมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับ โรคร้ายที่หลวงปู่พูดเองเลยนะโรคโควิดก็อย่าไปกลัวมันให้มีสติให้มีสตินะครับขอบพระคุณกราบขอบพระคุณหลวงปู่เป็นอย่างสูงยิ่งและก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทางรายการทุกท่านนะครับที่สละเวลาอยู่ร่วมกับรายการของเราจนจบ ก่อนที่จะไป วัดไหนต่อไปยังไงนะครับโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ